เคสลิน ฟู่เลยเป่าเลย เทย่ากอเอ๋ย
กอไก่
ขอ
ขอ
ค่ะขออะไร
ขอไข่
ใน
แล้ว
ขอ ขวด
ขวด
ของ
เหล้า
คอควาย เข้าอะไร
ข้าว
นา
มา
คอคน
คือเลขขัง
ข้าง
ฝา
งอ
งู
ใจ
ใจ
ใจอะไร กล้า
กล้า
จอ
โช
จาน
จา
ใช้ ใช้อะไร ดี
ที่
ฉอ
โช
ฉออะไร
โอ
ฉออะไรเทย่า
โอ
ฉออะไร
โช
ชิง
ชิง
ตีดัง
ที่ดำ
เคสลินจ๋าจอบจอบไหม จุ๊บ <laughs> เทย่าจอบจอบหน่อย อ่ะจุ๊บจุ๊บอีกรอบหนึ่ง จุ๊บเลย bye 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 ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye แม่หนุ่ยนี่
บายบายแม่หน่อย
เคสลิน bye bye แม่หนุ่ย
บายบาย
bye bye แม่หนุ่ยเลยพูดแม่หนุ่ยด้วย
บายบาย
แม่หนุ่ย